สวัสดีค่ะหนิง Eri นะคะ วันนี้หนิงก็มีเรื่องราวมาพูดคุยกันอีกแล้วค่ะ จากคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้พูดกันถึงเรื่อง อาการทำแท้งถูกกฎหมายนะคะ ที่ครม.ได้ลงมติไปเรียบร้อยแล้วว่าเปิดไฟเขียวให้มีการทำแท้งอย่างถูกกฎหมาย ให้กับคนที่ ตั้งครรภ์ไม่เกิน สิบสอง อาทิตย์นะคะโอเค เรื่องนั้นหนิงก็ได้แสดงความคิดเห็นส่วนตัวของหนิงไปแล้วนะคะ วันนี้หนิงจึงมาพูดเรื่องโสเภณีถูกกฎหมายว่าง่ายๆนะคะ คือเอาเข้าใจกันแบบง่ายๆแล้วกัน ดูเหมือนสองเรื่องที่มันจะเกี่ยวข้องกับหนิงโดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะว่าเรื่องการทำแท้งเนี่ยหนิงก็ผ่านการทำแท้งมานะคะ แล้วก็ แสดงความรู้สึกในวันนั้นมันเป็นอย่างไงนะคะ วันนี้ก็เลยมาพูดโสเภณี หนิงเนี่ยเคยไปออกรายการมาแทบทุกรายการนะคะ ที่เขาจะต้องปิดท้ายรายการด้วยคำถามของหนิงทิ้งท้ายนะคะว่าเห็นด้วยไหมถ้า จะทำให้อาชีพโสเภณีเนี่ยถูกกฎหมายขึ้นมานะคะ เอาตรงๆตอนนั้นหนิงก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงนะคะ เพราะหนิงไม่เคยศึกษามาก่อนว่า มันควรจะมีดีไหมหรือมันไม่ควรจะมี หนิงก็เลยตอบตอบไปอย่างแบบ เหมือนเขาตรงๆก็ตอบผ่านๆไปแล้วว่าเออก็ดีนะคะ หรือบางรายการหนิงก็บอกว่า ก็ ไม่รู้อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ด้วยความที่ว่าหนิงได้ฟังบ่อยๆบ่อยๆเขาหนิงก็เลยกลับมานั่งคิดวิเคราะห์ดูนะคะ เมื่อมานั่งทบทวนดูแล้วเนี่ยเอ่อการที่ตอนนี้มีหน่วยงานนู่นนี่นั่นนะหลายหลายหน่วยงานที่บอกว่าอยากจะให้อาชีพโสเภณีเนี่ยถูกกฎหมาย เพราะว่า ผู้หญิงเนี่ยโสเภณีเนี่ยถูกเอารัดเอาเปรียบจากการทำงานนู่นนี่นั่นหลายอย่างก็จริงนะคะถูกเอารัดเอาเปรียบจริง แต่ถ้าจะให้หนิงมองย้อนกลับไปสัก ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยค่ะจากที่หนิง คร่ำหวอดอยู่ในแวดวงนี้มา ยี่สิบ กว่าปีนะคะ หนิงยังไม่เคยเห็นโสเภณีคนไหนนะคะออกมาเรียกร้องสิทธิของอาชีพโสเภณีนะคะ แล้วก็ยังไม่เคยเห็นเพื่อนร่วมงานคนไหนที่จะแบบ มาเรียกร้องสิทธิ์หรืออ่า เป่าประกาศร้องทุกข์ว่าเขาถูกกระทำเขานู่นนี่นั่นไม่มีนะพวกเราเองก็ไม่เคยมาเรียกร้องสิทธิ์ในการที่จะทำให้อาชีพโสเภณีถูกกฎหมายนะคะต้องบอกอย่างนี้ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยพวกเราเนี่ยไม่ได้ไม่ไม่ได้คิดด้วยนะคะว่าควรจะทำให้ถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมาย พวกเรารู้อยู่อย่างเดียวว่าเราไม่อยากให้ใครรู้ว่าเราเนี่ยเป็นโสเภณีนะคะเราไม่อยากให้คนข้างบ้านรู้แม้แต่พ่อแม่พี่น้องเรายังไม่อยากให้รู้เลยนะหลายคนเนี่ยค่ะมักจะโกหกที่บ้านว่าไปทำงานเสิร์ฟไปทำงานอ่านู่นนี่นั่นที่มันไม่เกี่ยวกับขายบริการหรือ เด็กนั่งดิ้งเด็กเสิร์ฟเด็กเชียร์เบียร์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าเราจะไม่พูดตรงๆว่าเราเนี่ยขายบริการนะคะ แล้ว หนิงก็เลยคิดว่าพอหนิงได้อับมานั่งวิเคราะห์ดูแล้วนะคะ จริงสิพวกเราอ่ะไม่เคยไปเรียกร้องสิทธิ์เลยเลยและหนิงก็มารู้ว่าการที่จะให้อาชีพโสเภณีถูกกฎหมายเนี่ยมันมันเป็นไปไม่ได้ในเมืองไทยแน่นอนค่ะเนื่องจากสังคมเมืองไทยนะคะมันเป็นสังคมที่เหยียดย่ำบูลลี่กันเองดูถูกแบ่งชนชั้นกันเองนะคะอันนี้จึงทำให้ผู้หญิงเหล่านี้เขาก็ไม่ได้อยากให้ใครมาบูลลี่เขาไม่อยากให้ใครมาดูถูกเหยียดหยามเขาใช่ไหมคะ อ่า หนิงจะต้องอธิบายอย่างนี้นะคะว่า ไม่ว่าโสเภณีจะถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายคนที่เป็นโสเภณีถูกเอาเปรียบอยู่วันยังค่ำนะคะเราดูสังเกตง่ายๆเลยนะคะเช่นว่า อย่างตัวหนิงอ่ะหนิงขอเอาตัวหนิงเป็นหลักนะคะจากการที่หนิงผ่านงานมาเนี่ย เมื่อหนิงไปทำงานที่บาร์ญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งมันมีเงินเดือนให้เดือนหนึ่งก็ปรับแล้วแต่ว่าจะหมื่นสองหมื่นอะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปนะคะแต่ในขณะเดียวกันเราต้องทำตามกฎกติกาเพื่อให้ได้เงินเดือนนั้นมากฎกติกาของสำนักของเรานะคะเราเรียกว่าหนิงขอเรียกว่าสำนักหรือออฟฟิศโสเภณีแล้วกันนะคะก็คือเรามีสถานที่ทำงานนะคะเราจะต้องทำกฎทำตามกฎกติกาเช่น ไปทำงานตอกบัตรก่อนสองทุ่มนะคะหรืออาจจะทุ่มครึ่งในบางที่ต้องแต่งหน้าแต่งตัวให้เสร็จสรรพเรียบร้อยต้องติดหน้าอกติดเบอร์ให้เรียบร้อยหรือวันนั้นเราจะต้องใส่ชุดตามสีตามวันที่เขากำหนดเอาไว้นะคะอุปกรณ์ทุกอย่างต้องเพียบพร้อมหมดในการที่จะไปเอ่อ เอ่อ entertain ลูกค้าเช่น ต้องมีไฟแช็กคอยจุดบุหรี่ต้องมีปากกาคอยจดเพลงหรือต้องมีไฟฉายนะคะคอยส่องเพลงอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็อะไรอีกหลายอย่างนะคะที่เราต้องทำตามกฎกติกาที่ บาร์นั้นๆกำหนดไว้ส่วนใหญ่ทุกบาร์มีมีข้อกำหนดหมดเลยนะคะ โอเคอันนี้คือเรื่องการที่ เขาต้องเราต้องเตรียมพร้อมนะแต่ถ้าเราขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะเช่นไม่เอาปากกามาหรือไม่ได้พกไฟแช็กหรือไม่ได้ติดหน้าอกลืมหรือวันนี้ไม่ได้ใส่ชุดตามสีตามวันที่เขากำหนดไว้เราจะต้องถูกหักนะคะวันละสองร้อยอย่างละนะคะอย่างชิ้นละสองร้อย สองร้อยซึ่งมันมีตามกฎกติกาในบาร์ญี่ปุ่นน่ะหลายที่เขามีอยู่นะคะ เราต้องทำตามกฎเราถึงจะได้เงินเดือนอันนั้นเต็มเป๊ะนะคะ ข้อสองก็คือเรื่องการหยุดงานนะคะ อ่ะเงินเดือนเราสมมติว่าเรามีเงินเดือน หนึ่งหมื่น บาทนะคะต่อเดือนถ้าเราทำตามกฎกติกาเป๊ะสิ้นเดือนเนี่ยเราได้รับเงินเดือนเต็มนะคะแต่ถ้าเกิดเราหยุดงานวันศุกร์หรือวันเสาร์เราจะต้องถูกหักวันละ สองพัน บาทบางที่อาจจะ สามพัน นะคะอันนี้คือเขาต้องการให้พนักงานมา standby ในวันศุกร์เสาร์ต้องพร้อมแล้วนะคะเมื่อเพราะว่าศุกร์เสาร์เนี่ยมันจะมีลูกค้าเยอะพูดง่ายๆก็คือห้ามเราหยุดตรงกับวันศุกร์เสาร์นะพนักงานทุกคนต้องมากันเต็มร้านต้องเยอะนะคะ หรือเดือนหนึ่งห้ามหยุดเกินกว่าสี่วันคือลงวันหยุดวันไหนก็ได้ถ้าเราหยุดเกินกว่าสี่วันนะคะเราจะต้องโดนหักค่าแรงอาจจะสามร้อย ห้าร้อยอะไรก็ว่ากันไปแล้วคุณลองนึกดูนะคะว่าถ้าเราโดนหยุดวันศุกร์หรือเสาร์สมมติหนิงอะเกิดศุกร์เสาร์เนี่ยหนิงมีความจำเป็น ญาติป่วยหรือพี่น้องไม่สบายหนิงมีความจำเป็นต้องเอาพี่น้องหนิงไปโรงพยาบาลน่ะศุกร์เสาร์หนิงหยุดเขาไม่สนใจนะว่าคุณจะป่วยจะอะไรก็แล้วแต่หรือจะมีใบลาอะไรก็ช่างกฎมันต้องเป็นไปตามกฎกติกานะคะสองวันหนิงโดนไปละ สี่พัน บาท สี่พัน เพราะฉะนั้นหนิงจะเหลือเงินเดือน หกพัน และถามจริงๆเถอะว่า เงินเดือน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยเฉลี่ยแล้วเราได้เราทำงานวันละตกประมาณสามร้อยกว่าบาทนะคะสามร้อยกว่าบาทแต่ถ้าเราหยุดศุกร์เสาร์นี่เราโดนวันละ สองพัน คือมันไม่ balance กันละอันนี้ก็คือว่านี่คือสิ่งที่เราจะต้องโดนหักนะออกไป โอเคเราก็เลยมีความรู้สึกว่านี่คือการที่เขาเอารัดเอาเปรียบเรานะคะเพราะว่าอันนี้มันเป็นผลพลอยได้ที่สถานที่ บาร์บางบาร์เนี่ยเขาไม่อยากจะจ่ายเงินเดือนเราเต็มเขาก็จะหาเรื่องหักนู่นนี่นั่นเรานะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือนะคะเวลาลูกค้ามาออฟเราออกจากร้านเนี่ยสมมุติว่าเราไปชั่วคราวเนี่ย สามพัน บาทใช่ไหมคะ ลูกค้าเนี่ยจ่ายค่าบาร์แล้วก็จ่ายจ่ายค่าตัวเราเนี่ย สามพัน บาทใช่ไหมคะ บางที่อาจจะเป็นว่าอ่ะลูกค้าจ่าย สามพัน แต่เราต้องจ่ายทางบาร์ หนึ่งพัน บาทถึงตัวเราเนี่ย สองพัน หรืออาจจะ สองพันห้าร้อย ก็แล้วแต่หรือถ้าเราไปค้างคืนเราเก็บลูกค้ามา ห้าพัน เราก็ต้องจ่ายทางบาร์ก็คือจะเป็นห้าร้อยหรือพันก็แล้วแต่คือพูดง่ายๆไม่ว่าค่าตัวจะเป็น สามพัน หรือ ห้าพัน เนี่ย เราจะไม่ได้รับเงินจำนวนนั้นเต็มๆเราจะต้องถูก bark นะ bark นี่ขอใช้คำว่า barking แล้วกันนะคะเป็นภาษาญี่ปุ่นที่ไว้เหมือนกับการหัก หาหักค่าเป็นรายได้ของร้านนะคะต้องต้องหักไปนะคะหนึ่งก็ขอใช้คำว่า barking แล้วกันนะคะนี่คือทางร้านต้องหักไปละเห็นไหมคะว่า อันนี้คือเราถูกเอารัดเอาเปรียบ เออมันเป็นการถูกเอารัดเอาเปรียบไหมหนิงก็ถือว่าก็ยังเป็นแบบน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ากันอยู่แค่เราไม่หยุดศุกร์เสาร์แค่นั้นเองแต่มีมันมีน้องๆหลายคนนะคะมีพนักงานหลายคนที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยกูแม่งไม่อยากมาทำงานแบบนี้เลยว่ะที่แบบว่าแม่งมาสายก็หัก ไม่เตรียมอุปกรณ์มาก็หักนะคะหยุดงานศุกร์เสาร์ก็หักโดนหนักด้วยค่าตัวได้มาก็ได้ไม่เต็มโดนหักอีกต่างหากใช่ไหมคะคือเรื่องหักเงินแม่งมีเยอะแยะมากบางคนนะคะ โดนหักเงินจนเงินเดือนไม่เหลือนะคะเพราะว่ามาสายตลอดเนื่องจากว่าเวลาอาจจะไม่ทันรถอาจจะติดหรือมันมีเหตุจำเป็นที่จะต้องมาสายมาเข้างานไม่ทันต้องตอกบัตรนะคะเป็นโสเภณีก็ต้องตอกบัตรนะคะไม่ใช่ว่าเป็นโสเภณีแล้วนึกอยากจะมาทำงานตอนไหนก็ได้ ยกเว้นพวก sideline นะคะ sideline ก็คือคนที่มีงานประจำเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงเรื่อง sideline ที่หลังเอามาพูดถึงงานประจำก่อนนะคะ อันนี้หนิงขอรวมไปถึงคนที่ทำงานบาร์งาน snack bar ญี่ปุ่นแล้วก็จะเป็นไนท์คลับผับบาร์ค็อกเทลเฮาส์หรือ อะไรก็แล้วแต่ที่มีเป็นสถานที่ที่ให้ผู้หญิงขายบริการเนี่ยเข้าไปทำงานนะคะนี่คือการกฎกติกาที่เราจะต้องอยู่ในกฎของเขาถ้าเราไม่ตามนำกฎเราโดนหักใช่ไหมคะ พวกเขาเหล่านี้ก็จึงคิดว่าไม่เอาละกูแม่งไม่เป็นอิสระเลยกูออกไปทำงานของกูเองดีกว่าเว้ยไปจับแขกเองนะคะผู้หญิงเหล่านี้จึงเลือกที่จะไปจับแขกเอง ก็ได้แก่เอาหนิงขอยกตัวอย่างง่ายๆนะคะเช่นถนนสุขุมวิทนะคะถนนสุขุมวิทเนี่ยจะมีคนไปยืนจับแขกกันเต็มไปหมดเลยนะคะจะมีทั้งจับญี่ปุ่นจับฝรั่งจับ เซานะคะเซาก็คือพวกอาหรับนะคะแล้วแต่ว่าใครชอบแขกสไตล์ไหนก็ไปเลือกจับกันเอานะคะ เพราะว่าหนึ่งเขาจะมาตอนไหนก็ได้เขาอยากจะมายืนตอนไหนเขาจะแต่งตัวแบบไหนก็ได้เขาจะนุ่งกางเกงใส่รองเท้าแตะหรือเขาจะใส่ชุดสีเหลืองสีแดงไม่ต้องตามสีตามวันนะคะแล้วก็ไม่ต้องมาตอกบัตรนะคะแล้วเขาจะทำอะไรมันก็ได้ตามสบายของเขาและเขาก็เรียกค่าตัวลูกค้าได้ ตามราคาเป๊ะเลยคือสมมุติเขาอยากได้ สองพัน เขาก็ได้ สองพัน ไม่ต้องหักค่าหัวคิวให้ใครนะคะอันนี้คือนี่เป็นเหตุให้ผู้หญิงเหล่านี้ออกมาจากตามสถานที่ที่มีสำนักนะออกจากสำนักมาเพื่อมาทำด้วยตัวเองนะคะแต่คนที่มายืนแบบนี้นะคะเมื่อตำรวจมาไล่จับนะคะหรือมีสายเดินมาจับเนี่ยผู้หญิงเหล่านี้จะต้องโดนตำรวจจับแล้วเสียค่าปรับในข้อหาค้าประเวณีผิดกฎหมายหรือเป็นค้าประเวณีเล่ร่อนอะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่คดีนะแล้วแต่ข้อหานะคะแต่มันก็คือการที่เราเนี่ย เป็นโสเภณีผิดกฎหมาย นี่อันนี้คือการไปขายตัวไปยืนเรียกแขกกลางถนนเนี่ยโอเคเป็นโสเภณีผิดกฎหมายแต่ในขณะเดียวกันการที่เราเนี่ย ไปทำงานในเธคผับบาร์นะคะตาม จะจะเป็นบาร์ญี่ปุ่นหรือจะเป็นเล้าอะไรก็แล้วแต่นะคะค็อกเทลเล้านู่นนี่นั่น ก็ขายบริการเหมือนกันแต่อยู่ในสถานที่ซึ่งไม่ต้องมีตำรวจมาไล่จับนะเพราะว่ามีการดูแลคุ้มครองอยู่นะคะก็คือเจ้าของประกอบการนะคะจะต้องดูแลเราคุ้มครองเรานะคะ อันนี้ เห็นไหมคะว่าเนี่ยมันโดนจับละผู้หญิงเหล่านี้จึงมันมันเลยกลายเป็นว่า คนที่ออกไปยืนเรียกแขกตามข้างถนนเมื่อโดนตำรวจจับเนี่ยมันทำให้พวกเขาเหล่านี้ต้อง มันเหมือนกับว่าต้องเอ่ออะไรอะ ผลักดันนะคะผลักดันให้กลับมาเข้าสถานประกอบการอยู่เหมือนเดิมนะคะเมื่อกลับเข้ามาสถานประกอบการก็ถูกเอารัดเอาเปรียบเงี้ยเอาไปยืนเรียกแขกเองก็ก็โดนก็โดนตำรวจจับนะคะมันเป็นอะไรที่แบบ เออคนพวกนี้เขาจึงแบบว่าโดนเอาเปรียบทั้งขึ้นทั้งล่องนะคะไม่ว่าจะกรณีใดก็ตาม ถามว่า สถานประกอบการเนี่ยคุ้มครองใครกันแน่การที่เราออกมาการที่มีหน่วยงานต่างๆนะคะภาคอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องการทำให้ โสเภณีเนี่ยถูกกฎหมาย อันเนี้ยเคยไม่ไม่ทราบว่าตามหน่วยงานต่างๆที่อยากให้ทำให้มันถูกกฎหมายเนี่ยได้เคยไปถามเจ้าตัวผู้หญิงขายบริการแล้วหรือยังว่าพวกเขาเหล่านี้อยากเป็นโสเภณีขึ้นทะเบียนหรืออยากถูกกฎหมายไหมคะ ขึ้นทะเบียนหรือถูกกฎหมายมันก็คือเสียเปรียบวันยังค่ำอยู่ดีนะคะเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเวลาโสเภณีพวกนี้เวลาไปยืนจับแขกตามข้างถนนพอโดนตำรวจจับคือหมายความว่าถ้ามีปัญหากับแขกใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างว่าแขกคนนี้มันอาจจะเงินหายหายจริงหายหลอกไม่รู้แต่ว่า เอาผู้หญิงเนี่ยขึ้นโรงพักไปใช่ไหมอันนี้เราพูดถึงคนที่ไปจับแขกตามข้างถนนใช่ไหมคะ ถามว่าตำรวจจะเชื่อใครในในสมมุติว่าผู้หญิงเหล่านี้เป็นไปยืนจับแขกตำรวจก็ต้องเล่นงานโสเภณีก่อนโสเภณีนะคะขึ้นโรงพักเนี่ยผิดแน่นอนอยู่แล้วยังไม่ต้องดำเนินคดีอะไรหรอกผิดในข้อหาเป็นโสเภณีที่ค้าประเวณีผิดกฎหมายใช่ไหมคะ อันดับแรกนะคะหรือสมมุติผู้หญิงอยู่ในสถานประกอบการแล้วเกิดไปโรงแรมกับแขกเกิดทะเลาะกันตีกันนะคะแล้วเกิดแขกบอกว่าตังหาย อ่ะ แขกก็พาผู้หญิงไปขึ้นโรงพัก ถึงแม้ว่าผู้หญิงจะมีสำนักจะมีสถานประกอบการก็ก็จริงเถอะและถ้าเกิดไปถึงโรงพักเนี่ยคุณคิดว่าน้ำหนักตำรวจเนี่ยจะเชื่อโสเภณีหรือจะเชื่อแขกที่แขกบอกตังหายซึ่งเขาอาจจะไม่ได้หายก็ได้แต่เขาโทษว่าผู้หญิงคนนี้เอาซวยอีกนะผู้หญิงอะภาพผู้หญิงโสเภณีไม่ได้ดูดีในสายตาใครอยู่แล้วใช่ไหมคะ อ่ะตอนนี้เราเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่แล้วนะกลายมาเป็นโสเภณีขึ้นทะเบียนถูกกฎหมายนะคะก็คือหนิงถามว่าการทำให้โสเภณีถูกกฎหมายโสเภณีเหล่านี้จะได้อะไร ได้เขาบอกว่าได้สิทธิการคุ้มครองอ่าได้อ่าอะไรนะ ประกันสังคมนะคะ ทำประกันสังคมได้แล้วก็ได้สิทธิเท่ากับคนทำงานอาชีพอื่นๆทั่วไปนะคะ นิ้งอยากจะบอกอย่างนี้นะคะว่าจริงๆแล้วโสเภณีเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ขึ้นทะเบียนแต่ทุกวันนี้โสเภณีก็มีสิทธิ์ที่จะประกันตัวเองได้คุ้มครองตัวเองด้วยการส่งเบี้ยประกันตัวเองได้ใช่ไหมคะหรือไม่งั้นก็ใช้สิทธิ์สามสิบบาทก็ใช้ได้นะคะเพราะฉะนั้นมันไม่มีความจำเป็นเลยที่เขาจะต้องทำให้มันถูกกฎหมายพวกหมายถึงตัวพวกเขาเหล่านี้ค่ะเขาคิดว่าเขาไม่จำเป็นต้องถูกกฎหมายก็ได้เพราะว่าเขาเนี่ยคุ้มครองตัวเองได้หรืออาจจะซื้อประกันนู่นนี่นั่นเยอะแยะมีประกันขายเต็มไปหมดเลยใช่ไหมบางคนน่ะทำงานแล้วเก็บเงินนะเก็บเงินแล้วก็ไปซื้อประกันเอาอันนี้ก็ได้ละใช่ไหมหรือบางคนอาจจะแบบถ้าป่วยไม่มีเงินก็ไปรักษาสามสิบบาทแต่เอาตรงๆนะคะ โสเภณีทั้งหลายแหละเนี่ยค่ะเวลาเขาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยพวกนี้ไม่เข้าไปใช้สามสิบบาทหรอกค่ะเขาเข้าโรงพยาบาลเอกชนหรือไปตามคลินิกนะเพราะอะไรเพราะการที่ไปโรงพยาบาลรัฐบาลไปสิทธิ์สามสิบบาทหรือเข้าของรัฐบาลเนี่ยมันเสียเวลาไปยืนรอทั้งวันกว่าจะได้นะคะบางทีต้องไปแต่เช้ามืดนะคะผู้หญิงเหล่านี้เขาไม่มีเวลาหรอกค่ะไม่มีเวลาที่จะไปเสียเวลาตรงนั้นเพราะฉะนั้นเขาได้เงินมาง่ายๆเขาซื้อความสบายด้วยการกูเข้าโรงพยาบาลเอกชนหรือไม่ก็กูก็ไปเอ่อ ลงตามคลินิกนะเร็วดีด้วยหนิงคนหนึ่งนะคะที่ไม่เคยใช้สิทธิ์สามสิบบาทเลยค่ะหนิงไม่ได้ทำประกันสังคมด้วยนะคะแต่หนิงก็ ใช้เงินใช้แบบว่าเอ่อเข้าโรงพยาบาลเอกชนนะคะเมื่อก่อนเอกชนตลอดเลยนะตอนหลังๆคลินิกบ้างก็มีล่าสุดนะคะที่ไปผ่าตัดนะคะผ่าตัดช็อกโกแลตซีสต์อันนั้นคือหนิงก็ได้สิทธิ์ที่มีคนฝากให้นะคะอันนั้นเห็นไหมคะว่าการคุ้มครองทำให้โสเภณีถูกกฎหมายเนี่ย เขาไม่ได้ต้องการเหล่านี้เลยผู้หญิงเหล่านี้เขาไม่ได้เขาหนิงคิดว่าเขาไม่ได้ต้องการให้มันถูกหรือให้มันผิดเขาพร้อมที่จะอยู่แบบนั้นนะคะพร้อมที่จะ ทำอาชีพแบบเนี้ยโดยที่แบบ อาจจะหลบหลบซ่อนก็ไม่ได้เชิงหลบหลบซ่อนๆนะก็คือทำไปตามปกติแบบนี้แหละค่ะเพราะว่าการที่เขาไปขึ้นทะเบียนเนี่ยมันมีใครอีกหลายคนนะคะที่เขามาทำงาน sideline นะคะเด็ก sideline เนี่ยส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาและเป็นคนที่มีงานประจำนะคะหนิงไม่อยากจะเอ่ยนะคะว่าอาชีพอะไรมากบอกเลยว่าเป็นอาชีพดีๆทั้งนั้นเลยที่แอบมาทำ sideline มาหาแขกชั่วครู่ชั่วคราว ถามหน่อยว่าคนที่เขามีงานประจำทำอยู่แล้วเนี่ยนะคะ แล้วเขามีหน้าที่การงานมีตำแหน่งเสร็จสรรพแล้วเนี่ย ในเมื่อเขามาแอบมา sideline เนี่ยเขาจำเป็นจะต้องขึ้นทะเบียนเหรอหรือถ้าเกิดเขาจะต้องเขาจะยอมขึ้นเหรอในเมื่อเขามีหน้าที่ตำแหน่งการงานดีอยู่แล้วเขาจะยอมไปขึ้นทะเบียนโสเภณีถูกกฎหมายก็เป็นไปไม่ได้อีกใช่ไหมหรือนักศึกษานักศึกษาบางคนเนี่ยค่ะหาเงินเรียนแค่ชั่วครู่ชั่วคราวเขาก็ไม่ได้อยู่ในไม่ได้อยากอยู่ในอาชีพนี้นานๆถูกไหมคะดังนั้นนักศึกษาเหล่านี้เป้าหมายเขาก็คืออาจจะคิดว่าเฮ้ยกูหาเงิน เรียนส่งตัวเองเรียนให้จบเมื่อเรียนจบแล้วกูก็จะไปทำงานตามที่กูเรียนมาละเขาอาจจะคิดแบบนี้แล้วมันใช่เหรอที่เขาเนี่ย จะยอมมาขึ้นทะเบียนเป็นโสเภณีถูกกฎหมายและเมื่อเรียนจบปริญญาตรีแล้วเนี่ยเขาก็ถูกตีตาไปแล้วนะคะว่าเคย ประกอบอาชีพโสเภณีมาก่อน อันเนี้ยมันก็ต้องเป็นอะไรที่บันทึกประจำวันไว้บันทึกไว้ในอ่า ในประวัติอยู่แล้วถูกไหมคะแล้วคุณคิดว่าเขาจะยอมเหรอ ดังนั้นหนิงอยากจะบอกว่าหนิงเชื่อว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนนะที่อยากจะมาขึ้นทะเบียนหรือทำให้อาชีพโสเภณีมันถูกกฎหมาย สิ่งที่ผู้หญิงโสเภณีเหล่านี้นะคะเขาต้องการก็คือ ไม่ต้องการให้คนมาเหยียดย่ำมาบูลลี่เขามาดูถูกเขามามองเขาในสายตาที่ไม่ดีนี่คือสิ่งที่เขาต้องการเขาต้องการแค่นั้นนะคะเขาไม่ได้ต้องการอะไรเลยมันจะเป็นยังไงก็ช่างเพียงแต่ว่าการแบ่งแยกชนชั้นอะไรเนี่ยนี่คือสิ่งที่เขาไม่ต้องการนะคะ ขนาดเนี่ยนักศึกษานะหลายสถาบันนะหนิงเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์นักศึกษาหลายสถาบันเนื่องจากเอาเรื่องหนิงไปทำวิทยานิพนธ์นะคะแล้วก็มาสัมภาษณ์นู่นนี่นั่นบอกเลยนะทุกสถาบันในเมืองไทยเนี่ยได้สัมภาษณ์หนิงหมดแล้วนะคะ และพวกเขาบอกกับหนิงว่าเขาอยากจะไปสัมภาษณ์คนอื่นๆบ้างอยากไปฟังความคิดของคนที่ทำประกอบอาชีพโสเภณีอื่นแต่เขาไม่สามารถที่จะสัมภาษณ์ใครได้เลยนะไม่มีใครอยากให้ข้อมูลมีแต่หนิงที่มาให้ข้อมูลเพราะว่าอะไร เพราะว่าผู้หญิงเราเนี่ยอย่าว่าจะขึ้นทะเบียนเลยแค่ให้ข้อมูลเดินไปสัมภาษณ์หรือเดินไปพูดว่าขอโทษนะคะเอออยากจะมาขอสัมภาษณ์หน่อยโอ้โหเขาเดินหนีเลยนะคะผู้หญิงเหล่านี้เขาไม่ให้สัมภาษณ์นะคะเขาไม่อยากให้ใครรู้ว่าเขาทำอาชีพอะไรเขาไม่ต้องการให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับชีวิตเขาด้วยซ้ำนะคะและบางคนเนี่ยถือกล้องถืออะไรมาเนี่ยไม่ต้องอะไรแค่เห็นกล้องก็เดินหนีกันแล้วคุณไม่ต้องคิดจะไปสัมภาษณ์ ดูเด็เห็นไหมนี่ขนาดไปสัมภาษณ์ยังไม่ได้และจะยอมให้เขาเนี่ยมาขึ้นทะเบียนเนี่ยหนิงว่ามันมันไม่สำเร็จนะคะคืออันเนี้ย ภาครัฐและหน่วยงานอื่นๆเนี่ยอาจจะมองเห็นว่าเออเขาอยากจะช่วยเหลือผู้หญิงเหล่านี้ไม่อยากให้ถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะแต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ว่าจะถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายก็ต้องถูกเอารัดเอาเปรียบอยู่วันยังค่ำนะคะพวกเขาเหล่านี้เอออยากจะไปทำงานอิสระเสรีเอาเอางี้หนิงถามง่ายๆว่าการที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องแล้วเนี่ยนั่นหมายความว่าเขาสามารถไปยืนจับแขกตามข้างถนนได้ไหมอ่ะมันจะได้ไหมคะถ้าเกิดว่าขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเป็นโสเภณีแล้วเนี่ยขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ยงั้นไปเดินจับแขกได้ตำรวจต้องไม่จับถูกไหมคะถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะผู้หญิงเหล่านี้ก็จะไปยืนจับแขกกันหมดไม่มีใครเข้าสถานประกอบการ เพราะว่าถ้าเข้าสถานประกอบการก็ต้องมีทำต้องทำตามกฎกติกาของสถานที่นั้นๆนะ หรือยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยหนิงอยากจะเปรียบเทียบอะไรหลายๆอย่างในการที่มันจะไม่มีความที่จะเป็นไปได้ถามว่าโสเภณีถ้าขึ้นทะเบียนเนี่ยเป็นโสเภณีถูกกฎหมายแล้วเนี่ย ผู้หญิงเหล่านี้สามารถเดินทางไปขายตัวต่างประเทศได้ไหม อ่ะในเมื่อเขา บอกแล้วว่าตัวเองอ่ะเขายินดีแล้วที่จะให้เขาขึ้นทะเบียนนะคะแล้วก็อ่าลงทะเบียนเป็นโสเภณีที่ถูกกฎหมายนะคือยอมเป็นโสเภณีละอ่ะตีตาไปเลยหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ไปได้ไหมไปไปบาเลนได้ไหมไปประเทศนู้นประเทศนี้ได้ไหมใช่คุณปล่อยให้ไปหรือเปล่ามันก็ไปไม่ได้อยู่ดีถูกไหมคะดังนั้นการที่บอกขึ้นทะเบียนถูกกฎหมายเนี่ยมันมันครอบคลุมไปถึงไหนหรอ ครอบคลุมไปถึงสถานประกอบการโดยที่ จริงๆแล้วต้องบอกอย่างนี้นะคะหนิงคิดว่าสถานประกอบการเนี่ยต้องต้องให้ ให้โอกาสผู้หญิงเหล่านี้มากกว่านี้หน่อยนะคะเช่นการที่เอาเขาเนี่ยเอาเรือนร่างเข้าไปขายแลกกับเงินเนี่ยแล้วก็แบ่งให้กับสถานประกอบการนะไม่ว่าจะเป็นอาบอบนวดนะคะค็อกเทลเล้าเด็กเล้าเด็กนั่งดิ้งหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ นิงคิดว่าเราไม่ควรที่จะไปหักนู่นหักนี่หักนั่นเขานะคะแล้วก็เขาเนี่ยเป็นตัวเงินตัวทองหาเงินเข้าสถานประกอบการนะคะควรจะให้สิทธิเขามากกว่านี้นิงคิดว่าสถานประกอบการเนี่ย คุ้มครองผู้บริโภคมากกว่าคือคุ้มครองผู้ที่มาใช้บริการสมมติเด็กเนี่ยค่ะไปตีกับแขกไปโรงแรมนะเนี่ยไปกับแขกนะคะแล้ว ตีกันเกิดมีปัญหาไม่ไม่โอเคกันอย่างเงี้ย ตีกันแล้วแขกเนี่ยก็กลับมาหากับเจ้าของร้านนะมามาที่สถานประกอบการแล้วบอกว่าผู้หญิงคนนี้ขโมยตังค์ผู้หญิงคนนี้ทำร้ายเขานู่นนี่นั่น เด็กถูกไล่ออกไหม เอาผู้หญิงคนนี้ไปโรงพักได้ไหมก็ไม่ได้อีกใช่ไหมคะยังไงซะเขาก็ต้องคุ้มครองผู้บริโภคก็คือคุ้มครองลูกค้าเพราะลูกค้าคือพระเจ้าเขาต้องเอาลูกค้าอยู่แล้วเพราะการที่เราไม่ take care ลูกค้า นะคะไม่ดูแลลูกค้าลูกค้าจะพูดไปปากต่อปากและจะทำให้สถานประกอบการน่ะเสียทำให้คนอื่นไม่อยากมาเที่ยวนะหนิงดูแล้วมันยังไงยังไงเขาก็ไม่ได้คุ้มครองผู้หญิงอ่ะเพราะฉะนั้นสำหรับหนิงแล้วเนี่ยหนิงอยากจะบอกว่า อ่าหนิงคิดว่าไม่สำเร็จงานนี้นะคะมันเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะนะหนิงว่ามันมันไม่มีผู้หญิงคนไหนมามาขึ้นทะเบียนแน่นอนค่ะแล้วก็ไม่ต้องการ มาลงชื่อหรืออยากให้อาชีพนี้ถูกกฎหมายนะคะหนิงความคิดของหนิงหนิงคิดแบบนั้นนะคะหนิงคิดว่ามันทำไม่ได้ในเมืองไทยค่ะเพราะว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นขึ้นชื่อว่า เป็นอาชีพหนึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นอาชีพโสเภณีที่ถูกกฎหมายแต่สายตาของคนข้างนอกค่ะที่เขามองเข้ามาว่าเอ้ยมึงก็ยังโสเภณีมันก็มีการเหยียดย่ำกันอยู่ดีนะมีการบูลลี่กันมีการแบบ นินทาว่าร้ายกันอย่างเงี้ยค่ะมันมันเราไปห้ามความคิดใครไม่ได้ถูกไหมคะดังนั้นไม่ว่าจะถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายมันนิ่งว่าให้มันเป็นไปแบบนี้จะดีไหมมันมันก็ต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ก็อยู่กันไปแบบนี้แหละนะคะ ก็เอาเป็นว่านะคะคลิปนี้หนิงขอฝากให้น้องๆหลายคนนะคะที่มาสัมภาษณ์พี่หนิงแล้วก็ส่งข้อความมาสัมภาษณ์พี่หนิงบอกว่าขอตอบตรงนี้ทีเดียวเลยแล้วกันนะคะเดี๋ยวเข้ามาฟัง ในมุมมองของพี่หนิงนะคะว่าพี่หนิงมีความคิดแบบนี้แล้วลองเอาไปวิเคราะห์ไปคิดกันดูนะคะว่ามันใช่ไหมมันจริงอย่างที่พี่หนิงพูดไหมคะว่าคุณเคยไปถามเจ้าตัวโสเภณีแล้วหรือยังว่าพวกคุณอยากจะทำให้อาชีพนี้ถูกกฎหมายไหมหรือพวกคุณอยากขึ้นทะเบียนโสเภณีไหมนะคะหรือ เคยเห็นว่ามีโสเภณีคนไหนออกมาประท้วงหรือเรียกร้องสิทธินู่นนี่นั่นในอาชีพนี้ไหมไม่มีมีแต่หน่วยงานต่างๆที่คิดบอกว่าจะช่วยอาชีพเหล่านี้แล้วก็ไป เป่าหูไปดึงไป ไปแบบเหมือนกับไปปลุกสะดมปลุกปั่นให้พวกเนี้ยออกมาพูดให้เรียกร้องถูกกฎหมายแต่จริงๆอ่ะมันมีไม่เยอะหรอกนะคะมันมีไม่เยอะหรอกที่คนอยากจะทำให้ถูกกฎหมาย พวกเขาหนิงหนิงเคยเห็นแต่พวกเขาเนี่ยเนี่ยช่วงโควิดเนี่ยเขาประท้วงอ่ะโสเภณีประท้วงอะไรกันไม่อยากให้บาร์ปิดเพราะว่าถ้าบาร์ปิดหรืออ่าคือตอนนี้พวกอาชีพของเขาคือต้องมีรายได้จากตรงนี้เท่านั้นถ้าบาร์ปิดนี่คืออดตายเพราะไม่ได้ทำอาชีพอื่นเลยเนี่ยนะก็ไม่ไม่ได้เงินอ่ะมันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยเขาจึงออกมาเรียกร้องว่าอยากให้สถานบริการหรือสถานบันเทิงอ่ะเปิดเพื่อพวกเขาเนี่ยจะได้ออกมาทำมาหากินนะคะแค่นั้นเองแต่ไม่มีใครอยากบอกว่าฉันอยากเป็นโสเภณีถูกกฎหมายอันนี้หนิงไม่เคยเห็นนะคะคลิปนี้หนิงก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะคะง่ายๆสั้นๆก็เอาไปคิดกันดูแล้วกันนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามเรื่องเล่าเอลี่สวัสดีค่ะ